ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะครับว่าทุกคนยังอยู่ที่ช่อง Pond Review นะครับยังไม่ได้เข้าผิดช่องนะครับเพราะว่านี่เป็นคลิปรีวิวน้ำหอมที่ปกติผมก็จะทำแบบนานๆครั้งนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ติดตามผมจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้น้ำหอมเยอะนะแต่ว่าน้ำหอมก็เป็นอะไรที่เพื่อนๆคอมเมนต์ถามผมกันมาเยอะมากอยากให้ผมลองรีวิวลองใช้งานดูนะครับผมก็โอเคมีการทยอยซื้อบ้างแต่ว่าปีปีนึงเนี่ยผมจะซื้อเต็มที่ก็ไม่เกิน 2-3 ขวด 4 ขวดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเริ่มซื้อเยอะมากขึ้นละเพราะว่าอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเปิดโลกมากกับแบรนด์ Maison Francis Kurkdjian นะครับเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่ทำให้ผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ย น้ำหอมมันน่าสนใจมากอะจากขวดนั้นเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ชอบมากๆนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ลองซื้อนั่นซื้อนี่มาทดสอบดูนะครับคือก็เริ่มพยายามจะหาน้ำหอมกลิ่นใหม่ๆที่มันไม่ mass มากหรือว่ามันแบบรู้สึกมีความแตกต่างกับที่เรามีอะไรแบบนี้เอามาเก็บสะสมไว้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดนับดูตอนนี้นะถ้าเกิดลองไล่ๆดูเนี่ยผมมีน้ำหอมประมาณสัก 8-9 ขวดละก่อนหน้านี้ผมไม่เคยมีน้ำหอมเกิน2ขวดเลยนะครับแล้วก็แต่ละขวดเนี่ยไม่เคยใช้หมดเลยคือมันหมดอายุก่อนผมใช้หมดอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเรียกว่าอยู่ในจุดที่เริ่มมีมากขึ้นเกินกว่าที่ผมจินตนาการไว้ด้วยซ้ำนะครับว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้วันนี้ก็เลยจะลองเอาตัวที่ผมยังไม่เคยรีวิวแล้วก็ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยเอามาให้ดูอีก3ขวดนะครับซึ่งนอกจาก3ขวดนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะก็คือตัวที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือมีคลิปหมดเรียบร้อยละลองไปไล่ย้อนดูได้เลยนะครับขวดแรกเลยนะครับที่ผมรู้สึกว่าทำให้ผมเนี่ยตื่นเต้นอีกครั้งหลังจากที่ผมได้รีวิวเจ้าตัว MFK ไปนะครับก็คือตัว Creed Aventus Absolu นั่นเองนะครับคือ Creed เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ถ้าเกิดคนที่จะเล่นน้ำหอมเนี่ยจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าคือถ้าเกิดภาษาบ้านๆก็คือเป็นแบรนด์ไฮโซมากๆอะผลิตแต่น้ำหอมอย่างเดียวแล้วก็ราคาขวดหนึ่งเนี่ยหลักหมื่นนะอย่างขวดเนี้ยไซส์นี้นะครับ75 ml เนี่ยราคา 14,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ซื้อจากช็อปไทยถือว่าเป็นน้ำที่แพงมากๆนะครับ75 ml ราคาหมื่นกว่าตก ml นึงเนี่ยโอ้โหแบบหลายตังค์อะซึ่งผมจะขอเล่าในมุมที่แบบผมเป็น user เลยนะครับผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญน้ำหอมเลยจะเล่าในมุมของคนที่ไม่มีความรู้เรื่องน้ำหอมเลยเล่าให้เพื่อนฟังอะไรแบบนี้นะครับคือตอนที่เราจะไปซื้อ Creed เนี่ยแน่นอนผมก็หาข้อมูลก่อนว่า Creed เนี่ยอะไรมันดังนะครับคือก็จะมีการพูดถึงหลายกลิ่นมากๆเช่นตัวที่เป็น Creed Aventus ธรรมดาขวดสีขาวๆเงินๆนะครับหรือว่าตัวที่เป็น Silver Mountain ที่มันจะเป็นแบบกลิ่นสว่างๆหน่อยหรือว่าจะเป็นตัวนั่นตัวนี้คือผมก็ไปลองดมมาหลายตัวละแต่ว่าจากที่ลองดมๆมาดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้าตัว Absolu เนี่ยมันเหมือนจะมีความมีลูกเล่นแล้วก็มีความซับซ้อนมี layer ความเปรี้ยวความหวานมากกว่าตัว Aventus อีกนิดนึงนะครับคือตัว Aventus ธรรมดาเนี่ยมันหอมมากอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยพอได้ดมปั๊บอ่ะมันเหมือนแบบเฮ้ยมันสนุกอะคำนิยามง่ายๆคือมันสนุกขึ้นมันดูมีอะไรมากขึ้น แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่ unique ต่างกับตัว base ที่มันก็ขายดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวตัดสินใจได้ง่ายเลยนะ คือเขาบอกว่าตัวนี้เป็นขวด limited นะครับ ดังนั้นก็โอเคนะครับ ตัดสินใจซื้อได้ไม่ยากเลย เพราะว่ามันก็ผลิตมาแค่ช่วงหนึ่งแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย พอเขาทำไปสักพักหนึ่งเขาก็จะเลิกผลิตไปนะครับ ก็เลยเป็นขวดหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบมากเลย คือกลิ่นมันแนวสดชื่นมากๆ แล้วก็มาแนวผลไม้ มาแนวผลไม้ทางเปรี้ยวอย่างเงี้ย ซึ่งผมชอบทางตระกูลส้มมะนาวพวกนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นอันที่ผมใช้บ่อยมากๆเนี่ย ผมว่าพอๆกับตัว MFK เลย ก็เป็นขวดหนึ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ลองไปดมเทียบกันดูได้ระหว่างตัว Absolute กับตัว Aventus ธรรมดานะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการซื้อน้ำหอมที่ผมไม่เคยได้ดมกลิ่นมาก่อน ซึ่งผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะ การซื้อน้ำหอมโดยที่ไม่เคยได้กลิ่นอ่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยคนรีวิวกันเยอะมาก แล้วเขาบอกว่าหอมมากนะครับ กลิ่นมันจะไม่เหมือนกับตัว Acqua di Parma นะครับ เป็นน้ำหอมที่ไฮโซอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งเอาจริงผมก็ยังไม่เคยดมตัวนั้นเลยนะ คือนึกยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกว่า เอ้ย คนชมกันเยอะจังเลย คนรีวิวกันเยอะจังเลย ซื้อมาเลยแล้วกันนะครับ อยากรู้ว่ากลิ่นเป็นยังไง ไม่เคยดมมาก่อน พอได้มาเสร็จปั๊บเนี่ย แล้วลองฉีดดูเนี่ย ก็รู้สึกว่า เฮ้ย กลิ่นมันก็รู้สึกมีความแตกต่าง แล้วก็มีความ unique มากกว่าน้ำหอมทั่วๆไปที่เราเคยดมมาเหมือนกันนะครับ โดยกลิ่นของตัวเนี้ยมันจะมีความแบบรู้สึกเหมือนความเป็นกลิ่นยุโรปมากๆอ่ะ คือผมอธิบายไม่ถูกเลยนะ แต่รู้สึกว่าปกติเราจะไม่ค่อยได้กลิ่นแบบเนี้ยจากฝั่งเอเชียนะครับ จากธรรมชาติหรือว่าจากดอกไม้อะไรก็ตามอ่ะ ถ้าเกิดฝั่งเอเชียมันจะแบบไม่ได้มีความเป็น floral หรือว่าความเป็นดอกไม้แบบเนี้ย ถ้าเกิดจะให้นึกภาพว่ากลิ่นแบบเนี้ยมันอยู่ที่ไหนได้บ้างนะ ผมจะนึกถึงพวกยุโรป ซานโตรินี กรีซ อิตาลี สถานที่ที่แบบมันเป็นชายทะเลสะอาดสะอาดขาวๆสว่างสว่าง feel แบบนั้นนะครับ ซึ่งกลิ่นก็จะไปทางแบบดอกไม้นิดนึงนะครับ มีความใสๆ มีความ fresh มีความสดชื่นมากๆ ซึ่งเอาจริงๆนะ อีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะไปทางผู้หญิงแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นกลิ่นที่อยู่ตรงกลางมากๆเลยระหว่างผู้ชายผู้หญิงอ่ะค่อนข้างจะยูนิเซ็กนะ แต่ว่าก็ต้องสารภาพว่ายังไม่ใช่แนวที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะชอบไปทาง woody ทางไม้ๆทางผลไม้หวานๆเปรี้ยวๆอันนั้นจะชอบมากนะครับ หรือแบบจะเป็นทางไม่ไหม้อะไรเงี้ยก็จะชอบนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันติดแบบพวกดอกไม้หรือว่าไปทางแบบมีกลิ่นของพวกพืชดอกเข้ามานิดนึงเนี่ยผมจะรู้สึกแบบติดๆนิดนึงละ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่ทางแบบ floral หรือว่าทางกลิ่นดอกไม้เท่าไหร่นะครับ ก็โอเค ถือว่าเป็นขวดที่ได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าก็มีการฉีดอยู่บ้างนะเนี่ยสังเกตดูว่าก็ลดไปบ้างประมาณนึงนะครับ ไม่ได้แบบเก็บยาวอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นอีกขวดหนึ่งที่ทดลองซื้อมาทางออนไลน์แล้วก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ดีนะครับ ก็ใช้อยู่บ้างประมาณหนึ่งนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Cartier Declaration นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่ผมไม่ได้ใช้บ่อยมาก แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะมีความ unique แล้วก็แตกต่างมากๆเหมือนกันน่ะ คือตอนนี้ผมพยายามจะซื้อน้ำหอมที่มันโดดไปเลยอะรู้สึกว่าแบบได้กลิ่นปั๊บอะไม่ซ้ำกับใครไม่ได้แบบทำมาโคลนใครไม่ได้เลียนแบบใครไปเลยอะผมเริ่มซื้อพวกนี้มากขึ้นนะครับ ซึ่ง Cartier เนี่ยถ้าเกิดจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันคือกลิ่นไม้ๆที่ มันเป็นไม้แบบมีความเผ็ดๆนิดนึงอ่ะคือมีความแบบอีกนิดนึงจะเครื่องเทศละแต่ว่าไม่ได้ฉุนเครื่องเทศอะไรแบบนั้นนะครับมันจะเป็นไม้ที่กลิ่นไม่เหมือนไม้ปกตินะครับอะไรประมาณอย่างนั้นซึ่งถ้าเกิดเราไปดูใน list ingredient ของเขาเนี่ยโอ้โหจะแบบเยอะมากนะครับมีนั่นมีนี่ใส่มาเต็มไปหมดเลยคือพอได้กลิ่นปั๊บนะก็จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นที่ไม่ได้พบเจอโดยทั่วไปบางอย่างโผล่ขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมนึกถึงนะว่ากลิ่นแบบเนี้ยเราจะเจอได้จากที่ไหนนะผมก็จะนึกถึงแบบบรรยากาศที่แบบมันมีความยุโรปยุโรปแต่ว่าเป็นยุโรปสไตล์แบบโมร็อกโกอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสถานที่ที่แบบมันจะมีกลิ่นเป็น signature แต่ไม่ได้เหม็นไม่ได้รู้สึกว่ามันประหลาดมากนะครับคือไม่ถึงขั้นแบบตลาดเครื่องเทศเลยขนาดนั้นนะแต่ว่าเป็นยุโรปที่อาจจะมีการหยิบเครื่องเทศมาวางนิดหน่อยมีกลิ่นไม้ๆแล้วก็เผาไม้ในเตาผิงอะไรแบบนี้นะครับให้มันมีกลิ่นเครื่องเทศมีกลิ่นไม้ไม่ไหม้ซึ่งก็จะเป็นความรู้สึกที่ได้จากขวดนี้นะครับดังนั้น3ขวดนี้เนี่ยก็จริงๆแตกต่าง character กันมากๆนะโดยที่ตัว Creed Absolu เนี่ยอันเนี้ยง่ายสุดเลยนะครับเพราะว่าวันไหนที่ต้องการความสดชื่นซึ่งประเทศไทยมันเมืองร้อนอยู่แล้วอ่ะเราต้องการความสดชื่นตลอดเวลาอยู่ละก็ฉีดตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าวันไหนที่ผมรู้สึกว่าผมแบบไปในสถานที่ที่มันเย็นๆอยากได้ความสดชื่นในแบบที่ไม่ได้ต้องการความหวานมากไอตัวเนี้ยก็จะตอบโจทย์เพราะตัวเนี้ยไม่ได้หวานอะไรเท่าไหร่มันจะกลิ่นแบบสดชื่นแนวดอกไม้นิดหน่อยแต่ถ้าเกิดวันไหนที่รู้สึกว่าแต่งตัวแบบแนวแนววินเทจวินเทจแต่งตัวแนวเนี้ยบๆหรือว่าไปในสถานที่ที่มันมีความ warm มากๆคือบรรยากาศมืดๆสลัวๆนึกภาพแบบเป็นบาร์เป็นที่ที่แบบไฟส้มๆไอตัวเนี้ยจะแบบ feel นั้นเลยนะครับคือกลิ่นมันจะมีความเหมือนแบบเราไปนั่งผิงไฟอุ่นๆจิบแชมเปญจิบอะไรซึ่งผมจริงไม่จิบนะแต่ว่าภาพมันแบบเป็นแบบนั้นอะคือ บรรยากาศมัน warm ๆเป็นไม้ไม้ไม่ไหม้กลิ่นทางยุโรปหน่อยๆอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นอีก3ตัวที่ผมได้ใช้งานอยู่แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่ามีอะไรยังไงที่ใช้อยู่บ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยคงมีได้ซื้ออีกแหละนะครับพวกน้ำหอมอ่ะผมว่าก็สนุกดีนะครับวงการนี้มันก็มีอะไรให้ศึกษาเยอะมากขึ้นมีอีกหลายตัวเลยที่ผมแบบไปอ่านรีวิวมาไปฟังรีวิวมาแล้วแบบอยากลองอยากซื้อมาใช้งานนะครับยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ